สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เล็กด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตถามพี่เล็กเลยค่ะ ซื้อรถกับพี่นัทเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อรู้สึกดีครับ ก็คุณนัทเขาก็ดูแลดีครับ เรียบร้อย ก็ไม่มีข้อบกพร่องอะไรนะครับ ตัวรถก็ตรวจสอบให้อย่างเรียบร้อยครับก่อนส่งมอบ สเปคก็เป็นไปตามที่เราต้องการครับ
เป็นสเปคที่ไม่เหมือนใครด้วย เพราะว่า
ใช่ครับ ชอบ
พี่ request มาอยากได้เกียร์ธรรมดา
ใช่ครับ
แล้วก็อยากได้ เอ็กซ์ แอล พันรุ่นนี้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็คันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่เล็ก
เป็นไฟแนนซ์ครับผม
เป็นไฟแนนซ์พี่เล็กประกอบอาชีพอะไรคะ
ครับ เอ่อผมเป็นเกษตรกรครับครับ
คันนี้ใช้ในงานในสวนด้วยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช้คุ้มเลยครับคันนี้คุ้มแน่ๆครับคันนี้ไม่ต้องห่วง
เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย
เป็นเกียร์ manual ครับใช่ครับ
ทำไมถึงถึงเลือกเป็นเกียร์ธรรมดาใช้ในงานคะพี่
ผมว่ากำลังลากจูงแล้วก็ maintenance ต่ำแล้วก็ทนทานด้วยครับเกียร์ manual สำหรับปิกอัพผมว่ามันดีครับดีมาก
อ๋อ การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ไม่นานครับประมาณสักไม่เกินสัปดาห์ครับ
แล้วพี่เล็กมาไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับผมเอ่อผมพักอยู่แถวๆงามวงวานเนี่ยครับไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ครับผม
อืม แล้วก็การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่เล็ก
ดีครับถือว่าดีเป็นกันเองครับธรรมชาติครับสบายๆครับผม
หลังจากที่เราคุยกันเมื่อวานแล้วมีอาจมีสัมภาษณ์นอกรอบนิดนึง ก็คืออย่างที่อย่างที่พี่เล็กบอกคันนี้เป็นคันแรกที่เป็นแบรนด์ของเรา
ครับ ครับ ใช่ครับเป็นแบรนด์ฟอร์ดเป็นคันแรกครับในชีวิตเลยครับ
อยากถามพี่เล็กเลยว่าทำไมต้องเป็นต้องเป็นฟอร์ดแล้วก็ต้องเป็นคันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกดี ฟอร์ดมันดูดีครับดูเรียบๆครับแล้วก็ดูคุ้มค่าคุ้มราคาครับเรื่องความคุ้มค่าผมให้ผมให้เต็มร้อยครับเรื่องความคุ้มค่าเรื่อง material หรือว่าเรื่องงานประกอบก็สวยครับดีถือว่าดีมากครับก็เลยเลือกใช้ฟอร์ดครับเป็นคันแรกลองใช้ดูครับ
ลองเปิดใจดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันมันดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าบางอย่างเราก็ต้องลองใช้อะไรใหม่ๆดูบ้างครับเพราะใช้รถญี่ปุ่นมาหลายปีครับแต่ลองใช้รถอเมริกัน
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าและนอกจากที่พี่เล็กได้บอกกับทางเราไปแล้วค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายค่ะ
ครับ
บอกอะไรถึงลูกค้าแล้วก็ใครที่สนใจออกรถกับทางเราด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ก็
ค่ะ
เอ่อก็วันนี้ก็ดีใจนะฮะที่ได้ส่งมอบเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus ดี พีแอลเอ็กซ์
ครับ
แอล Plus กับกับทางพี่เล็กนะครับก็
ครับผม
เอ่อรู้สึกยินดีที่ที่ได้บริการนะครับแล้วก็วันก็ยินดีกับอีกเรื่องนึงก็คือพี่เล็กกำลังจะมีน้องนะครับขอให้น้องนะฮะอ่าแบบออกมาสุขภาพแข็งแรงนะครับเติบโตแล้วก็
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
เป็นแบบที่พึ่งให้แก่พ่อแม่ครับพี่
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับได้
เล็กกับเอ่อกับแฟนด้วยนะครับพี่ครับขอให้อ่าร่ำรวยเฮงๆครับกิจการครับ
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ฟอร์ดพระรามห้าทุกคนคือครอบครัว เฮ้ขอบคุณมากครับพี่เล็กครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว ขอบคุณครับ